มาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนคือเก่าพบกับผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้องมามื้อนี้ อาหารบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ได้หลายอย่างได้ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ครับผมหมกปลาคอ ส้มผักใส่หนังงัวแจ่วบองครับผมมาพี่น้องมา ได้เข้า ผักหลายๆคือเก่าล่ะตามสเต็ปเฮา โอ้ เบิ่งแจ่วบองแจ่วบองคือเก่า คุยแจ่วบองไปก่อนอันดับแรก ผักชีลาว ส้มผัก ส้มผักใส่ หนังงัวพี่น้อง เนี่ยเขา หมกปลาคอ โอ้ อันนี้ได้ไข่ปลาคอพี่น้อง ไข่ปลาคอ คำใหญ่ๆเฮา ซุปหน่อไม้ ใส่มือได้พี่น้องเด้อ กินแบบอีสานเลย เฮ้ยแซ่บ หมกหัวปลาคอมีไข่พร้อม กึดกึด จำแจ่วบองตาม จำแจ่วบองตามสูตรบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย แซ่บ อาหารบ้านๆบ้านเฮา โอ๊ยอันนี้หมกปลาคอ เอาหมกปลาดุกลงเลยนะเฮ้ย มา หมกปลาพี่น้อง โอ้มีแต่อาหารอีสานนี่ อันนี้ซุปหน่อไม้ ยัง
ปลาคอ
หมกปลาดุก แซ่บๆนำกัน สุดยอด ซุปหน่อไม้คักคือกัน บ่กินบ่เฮ้ย
กินแล้ว
ลุงหน่อยไปไหนกินบ่
กินยำไก่อะ
ฮะ
กินแล้ว
หมกปลาดุก คักคือกัน ซื้อมา ฝีมือเราดีอยู่ ยายเนี่ย หมกปลาดุกเรา ฝีมือดีอยู่ คักอีหลี คัก ซุปหน่อไม้นี่ก็เข้าท่าขนาดพี่น้องเอ้ย
อร่อยเปล่า
มาดีอยู่ข้างหลังนี่ มาดีฟังข้างหลังให้ฟังหน่อย เร็ว มายืนข้างหลังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ดีด ให้กล้องเห็นด้วย นั่งแล้วไม่เห็น มายืนข้างหลังเลย เออ โอ้ ดีเลยปะ
เอ็งกิน มัวตัว
กินข้าวยัง
กินแล้ว
ไอ้ซุปหน่อไม้นี่อร่อยมาก วันนี้ซุปหน่อไม้ของแท้ ยกให้เลย
ขึ้นลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ตี ขึ้น ลง ขึ้น ตี
แซ่บ กินข้าวยังสิพี่น้อง
แล้ว
พรุ่งนี้พ่อเงียบมะเขือได้ไหม ตูนนอนยัง สมพักนี่คัก
ไหนลองซุปหน่อไม้ที่ป้อนที่หนึ่งคำ
อร่อยจริง
คำโตเลย
คำโต
จิ้มน้ำ จิ้มน้ำด้วย จิ้มน้ำ ใหญ่เกินไป
ไม่ใหญ่ไปแล้ว
เอาเล็กๆก็
เอา
นี่มา
มันนี่
พี่น้อง
ซุปหน่อไม้ นะ ไปล่ะลูกอีสาน หมกปลาเนี่ยคัก ซุปหน่อไม้หมกปลา เอา ผักหนอกกะแนวแซ่บเด้อ บ้า บ้า ของแท้พี่น้องเอ้ย